คู่หูสองสัญชาติของกองทัพบกไทย เฮลิคอปเตอร์ ยู เอช หกสิบ เอ็ม Black Hawk สัญชาติอเมริกา และเฮลิคอปเตอร์ มิก สิบเจ็ด วี ห้า สัญชาติรัสเซีย ได้ทำการยกปืนใหญ่เบาลากจูง แอล หนึ่งหนึ่งเก้า ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร เฮลิคอปเตอร์ ยู เอช หกสิบ เอ็ม Black Hawk ของกองกำลังรักษาดินแดนแห่งชาติวอชิงตันสหรัฐ ประจำการในกองบัญชาการกองบินที่ เก้าสิบหก ร่วมกับกองทัพอากาศไทยปฏิบัติการบินเหนือท้องฟ้านครราชสีมาหรือโคราช ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกผสมภายใต้รหัสเรียกขาน Enduring Partner สองพันยี่สิบห้า ซึ่งการฝึกผสม Enduring Partner เปิดโอกาสให้ทหารสหรัฐและทหารไทยได้กระชับความสัมพันธ์ เสริมสร้างความแข็งแกร่ง ยกระดับการทำงานร่วมกัน ผ่านการฝึก การเติมเชื้อเพลิงทางอากาศ และการสกัดกั้นภาคพื้นดิน เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ทางทหารให้แน่นแฟ้น เฮลิคอปเตอร์ ยู เอช หกสิบ เอ็ม Black Hawk เป็นรุ่นที่ได้รับการอัปเกรดจากรุ่นก่อนหน้า โดยมีสมรรถนะและคุณสมบัติทางเทคนิคที่ทันสมัยขึ้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจต่างๆ สมรรถนะที่สำคัญของ ยู เอช หกสิบ เอ็ม คุณสมบัติทั่วไปเป็นประเภทเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไป Multi Mission Utility Helicopter จากสหรัฐอเมริกา มีลูกเรือ สี่ นายประกอบไปด้วยนักบิน สอง นาย ช่างเครื่อง หนึ่ง พลปืน หนึ่ง สามารถบรรทุกทหารพร้อมอุปกรณ์ได้ สิบเอ็ด นาย และยกน้ำหนักบรรทุกภายในได้ หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม หรือ สองพันหกร้อย ปอนด์ สามารถยกน้ำหนักบรรทุกภายนอกได้สูงสุด สี่พันหนึ่งร้อย กิโลกรัม หรือ เก้าพัน ปอนด์ เช่น การขนย้ายปืนใหญ่ เอ็ม หนึ่งหนึ่งเก้า ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร โดยมีความยาว สิบเก้าจุดเจ็ดหก เมตร ความกว้างของลำตัวเครื่อง สองจุดสามหก เมตร เส้นผ่าศูนย์กลางใบพัดหลัก สิบหกจุดสามหก เมตร ความสูง ห้าจุดหนึ่งสาม เมตร น้ำหนักเปล่า สี่พันแปดร้อยสิบเก้า กิโลกรัม น้ำหนักพร้อมบินขึ้นสูงสุด หนึ่งหมื่นหกร้อยหกสิบ กิโลกรัม ใช้เครื่องยนต์โทโบซาฟ General Electric ที เจ็ดร้อย อี จี เจ็ดศูนย์หนึ่ง ดี จำนวน สอง เครื่อง บางแหล่งข้อมูลก็ระบุรุ่น ที เจ็ดร้อย จี อี เจ็ดศูนย์หนึ่ง ซี ความเร็วสูงสุด สองร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นอต ความเร็วเดินทาง สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะบินทำการรบ ห้าร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตร เพดานบินสูงสุด ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เมตร หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟุต อัตราการไต่ระดับ เจ็ดร้อย ฟุตต่อนาที คุณสมบัติเฉพาะรุ่น ยู เอช หกสิบ เอ็ม ใบพัดหลักออกแบบใหม่ ซึ่งช่วยเพิ่มแรงยกได้มากถึง ห้าร้อย ปอนด์ เมื่อเทียบกับรุ่น ยู เอช หกสิบ แอล ระบบและอุปกรณ์ภายในห้องนักบินเป็นแบบดิจิทัล พร้อมจอแสดงผลแบบ Multi Function Display เอ็ม เอฟ ดี ระบบควบคุมการบินแบบดิจิทัล Fly by Wire และระบบ Autopilot ระบบนำร่อง จี พี เอส และระบบวัดความเฉื่อย อี จี ไอ มีความทนทานต่อกระสุนปืนขนาดเล็กและสามารถติดตั้งระบบป้องกันตนเองเพิ่มเติมได้ เช่น ระบบเตือนภัยขีปนาวุธ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ เครื่องบิน ยู เอส หกสิบ เอ็ม สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายชนิด เช่น ปืนกลขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร รุ่น เอ็ม สองสี่ศูนย์ เอส หรือ เอ็ม สิบสาม Gatling Gun จรวดต่อสู้รถถัง เอ จี เอ็ม หนึ่งหนึ่งสี่ Hellfire ข้อมูลที่กล่าวมานี้เป็นข้อมูลจำเพาะทั่วไปของเครื่องบิน ยู เอส หกสิบ เอ็ม และอาจจะมีการปรับแต่งหรือติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมที่แตกต่างกันไปตามความต้องการเฉพาะของกองทัพบกไทยเรา และเฮลิคอปเตอร์อีกลำหนึ่งที่เราเห็นภาพนั่นก็คือเฮลิคอปเตอร์ มิก สิบเจ็ด วี ห้า ของกองทัพบกไทย เป็นเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงขนาดกลางของสหพันธ์รัสเซีย โดยกองทัพบกไทยได้เริ่มจัดซื้อและนำมาประจำการครั้งแรกในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อทดแทนเฮลิคอปเตอร์รุ่นเก่าอย่าง ซี เอช สี่สิบเจ็ด ดี ชีนุก ที่ปลดประจำการไป มิก สิบเจ็ด วี ห้า เป็นเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงใช้เครื่องยนต์เทอร์โบชาร์ปจำนวน สอง เครื่องยนต์ น้ำหนักรวม สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ปอนด์ น้ำหนักบรรทุก แปดพันแปดร้อย ปอนด์ ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ไมล์ต่อชั่วโมง ความเร็วเดินทาง ยี่สิบเจ็ด ไมล์ต่อชั่วโมง พิสัยการบิน สามร้อยห้าสิบแปด ไมล์ เพดานการบิน สองหมื่น ฟุต บินได้นาน สามจุดหนึ่ง ชั่วโมง สามารถบรรทุกผู้โดยสาร สามสิบหก ที่นั่ง เปลพยาบาล สิบสอง เปล และสามารถติดตั้งภายในลำตัวได้ บทบาทและภารกิจ มิก สิบเจ็ด วี ห้า ของกองทัพบกไทย มีบทบาทหลักในการเป็นเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไป และลำเลียงสนับสนุนการปฏิบัติการทางทหาร รวมถึงภารกิจอื่นๆที่สำคัญเช่น ภารกิจลำเลียงขนส่งกำลังพลและยุทโธปกรณ์ต่างๆ ภารกิจกู้ภัยและบรรเทาสาธารณภัย ใช้ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ลำเลียงสิ่งของบรรเทาทุกข์ ดับไฟป่า โดยสามารถติดตั้งถุงบรรทุกน้ำได้ ภารกิจด้านความมั่นคงสามารถติดตั้งอาวุธต่างๆได้เช่น ปืนกลอากาศ จรวด และระเบิดขนาดสูงสุด ห้าร้อย กิโลกรัม กองทัพบกไทยเริ่มจัดหา มิก สิบเจ็ด วี ห้า ชุดแรกจำนวน สาม ลำในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และประจำการในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลังจากนั้นก็ได้มีการจัดหาเพิ่มเติมเป็นระยะ และปัจจุบันกองทัพบกไทยเราก็มีเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ประจำการรวมทั้งหมด สิบ ลำ โดยเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์หลักที่ใช้ในการปฏิบัติการภารกิจที่ต้องใช้ความจุในการบรรทุกสูง เช่น การช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเหตุการณ์ต่างๆที่สำคัญ เช่น เหตุการณ์การกู้ภัยหมูป่าที่ถ้ำหลวงในปีพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด และที่เราเห็นเฮลิคอปเตอร์ทั้งสองลำที่กำลังยกปืนใหญ่อยู่นั้น นั่นก็คือปืนใหญ่เบาลากจูง แอล หนึ่งหนึ่งเก้า ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตรของกองทัพบกไทยเรา โดยปืนใหญ่รุ่นนี้ว่ากันว่าได้เข้าประจำการตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หรือ สองพันหก โดยในชุดแรกมีการประกอบในประเทศไทยจำนวน ยี่สิบสอง กระบอก ปืนใหญ่เบาลากจูง แอล หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ห้า มิลลิเมตร ของกองทัพบกไทย เป็นปืนใหญ่ที่ผลิตในสหราชอาณาจักร ซึ่งเป็นรุ่นที่พัฒนามาจากปืนใหญ่ แอล หนึ่งหนึ่งแปด ไลท์กันเดิม และเป็นที่นิยมใช้งานอย่างแพร่หลายทั่วโลก ประเภทปืนใหญ่เบากระสุนวิถีโค้งขนาดลำกล้อง หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร น้ำหนักประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบามากๆเมื่อเทียบกับปืนใหญ่รุ่นอื่นๆ ทำให้เคลื่อนย้ายได้สะดวก และมีระยะยิงมาตรฐานประมาณ สิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตร ระยะยิงสูงสุดสามารถทำได้ถึง สิบเจ็ด กิโลเมตร อัตราการยิงสูงสุด แปด นัดต่อนาที อัตราการยิงปกติ สาม นัดต่อนาที คุณสมบัติเด่นก็คือมีความคล่องตัวสูง ด้วยน้ำหนักที่เบาทำให้สามารถลากจูงได้ด้วยรถยนต์บรรทุกขนาดเบาหรือรถจิ๊ป และยังสามารถบรรทุกใส่เฮลิคอปเตอร์เพื่อลำเลียงทางอากาศได้อย่างรวดเร็ว ติดตั้งระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัย ปืนใหญ่ แอล หนึ่งหนึ่งเก้า ของกองทัพบกไทยเราบางส่วนได้รับการปรับปรุงระบบชี้ทิศทางด้วยคอมพิวเตอร์ ทำให้มีความแม่นยำในการยิงสูงและสามารถตั้งยิงและเลิกยิงได้อย่างรวดเร็ว สามารถใช้กระสุนได้หลากหลายประเภทหลายชนิดเช่น กระสุนระเบิดแรงสูง กระสุนควัน และกระสุนส่องสว่าง อย่างไรก็ตามปืนใหญ่ แอล หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ห้า มิลลิเมตร มีบทบาทที่สำคัญในการสนับสนุนปฏิบัติการของหน่วยทหารราบ และทหารม้าของกองทัพบกไทย โดยส่วนใหญ่จะถูกใช้ในภารกิจยิงสนับสนุนโดยตรง เพื่อให้การสนับสนุนการรบที่ต้องการความแม่นยำและรวดเร็ว โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เข้าถึงยาก